ทวนศัพท์ 5 วินะครับ สาย TOEIC กับอาจารย์เอมอีกแล้ววันนี้นะครับ อาจารย์จะให้เวลาพวกเรา 5 วินาทีนะครับ และตอนของวันนี้ก็คือนี่คำกริยาที่ขึ้นต้นด้วยตัว C cat นะครับ เอาล่ะ ก่อนจะเริ่มกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดหัวใจให้อาจารย์ด้วยนะจ๊ะ แล้วเราไปเริ่มกันเลยครับคำกริยาที่ขึ้นต้นด้วย C cat ครับคำแรกครับคำว่า combine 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 แปลว่าอะไรครับ ระหว่างเดินทางนะครับ กับคำว่าร่วมนะครับ ความหมายข้อนี้แปลว่าอะไร ให้เวลา 5 วินาทีครับ 5 4 3 2 1 0 combine combine นะครับ แปลว่ารวมนั่นเองนะ ส่วนคำว่าเดินทางนะครับ อาจจะเจอคำว่า commute commute นั่นเองนะครับ ดูข้อถัดไปครับ ถัดไปเลย charge charge แปลว่าอะไรครับ ระหว่างเรียกเก็บเงินกับร้องขอครับ 5 วินาทีครับ ไปเลยฮะ 5 4 3 2 1 0 คำตอบของคำว่า charge นะครับ ที่เป็น verb เนี่ยแปลว่าเรียกเก็บเงินครับ ส่วนร้องขอก็คือ require request นะครับ ไปดูข้อถัดไปคำถัดไปครับ clarify clarify แปลว่าอะไรครับ ระหว่างทำให้กระจ่างกับทำให้บริสุทธิ์ครับ 5 วินาทีไปเลย 5 4 3 2 1 0 ครับคำว่า clarify clarify แปลว่าทำให้กระจ่างแจ้งนั่นเองครับ โอเค ส่วนคำว่า purify แปลว่าทำให้บริสุทธิ์ครับคำถัดไปครับคำว่า collaborate collaborate แปลว่าอะไรครับ ระหว่างเก็บสะสมกับร่วมมือครับ ข้อนี้ 5 วิเช่นเคยครับ 5 4 3 2 1 0 หมดเวลาเรียบร้อยครับ ข้อนี้คำว่า collaborate แปลว่าร่วมมือครับ ส่วนเก็บสะสมก็ใช้คำว่า collect กับคำว่า accumulate accumulate เก็บสะสมนะครับ ถัดไปครับคำว่า concern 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 แปลว่าอะไรเอ่ย ระหว่าง A สรุปนะครับ และ B ทำให้กังวลครับ 5 วินาทีมาเลยครับ 5 4 3 2 1 0 concern concern ก็คืออะไรครับทำให้กังวลนั่นเองนะครับ ส่วนคำว่าสรุปก็คือ conclude conclude สรุปนั่นเองครับคำถัดไปของวันนี้ contribute contribute นะครับ contribute แปลว่าอะไร สนับสนุนกับโน้มน้าวครับ 5 วินาทีเลือกเลย ตอบลงมาด้านล่างครับ ตอบลงมาด้านล่างครับ 2 1 0 คำว่า contribute แปลว่าสนับสนุนนั่นเอง ส่วนโน้มน้าวก็คือ convince convince นะครับ ถัดไปคำว่า convert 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 แปลว่าอะไร ระหว่างบรรจุกับเปลี่ยนแปลงครับสองคำนี้นะแปลว่าอะไรนะฮะ 5 4 3 2 1 0 คำว่า convert convert แปลว่าเปลี่ยนแปลงนะครับ แปลงอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนคำว่าบรรจุก็คือ contain contain นะครับคำถัดไปคำว่า customize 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 แปลว่าอะไรระหว่างทำให้โดยเฉพาะกับต่อนะครับ เชื่อมต่อนั่นเองนะ ข้อนี้ตอบอะไรดีครับ 5 4 3 2 1 0 นะครับคำว่า customize customize คือทำให้โดยเฉพาะนะครับ ส่วนเชื่อมต่อเราใช้คำว่า connect connect นั่นเองครับ correct correct แปลว่าอะไรระหว่างนะแก้ไขกับเก็บสะสม 5 วินาทีมาเลยครับ 5 4 3 2 1 0 นะครับ ข้อนี้คำว่า correct correct เสียงตัว R เนี่ยนะครับ แปลว่าแก้ไขครับ ส่วนคำว่า collect collect เสียงตัว L เนี่ยนะครับ แปลว่าสะสมนั่นเองครับนะถัดไปครับคำว่า cover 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 แปลว่าอะไรระหว่างยืนยันกับครอบคลุมครับ ข้อนี้ 5 วินาทีครับ 5 4 3 2 1 0 คำว่า cover cover แปลว่าครอบคลุมนั่นเองครับ